สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้พ้อกันกับแมวเหมียวเนาะ บ่ได้ตอบคอมเมนต์มามื้อกว่าๆ เลยล่ะค่ะพี่น้อง แมวเหมียวไปทำงานเนาะ มื้อนี้ก็มีเวลานิดนึงก่อนไปทำงานก็แวบมาแป๊บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ สร้างบ้านแล้วแม่บอกว่ายามใดสูสิปลูกบ้านใหม่ว่าซั่น เอ้า เนาะพี่น้อง นี่ล่ะ เจอกันทุกราย เจอกันแทบทุกคน บ่แม่นว่าแมวเหมียวบ่เคยพ้อเคยเห็นนะคะ แบบนี้แมวเหมียวเจอมาบ่อย บางคนไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ บาดใดก็ ปีนี้สิยกหม่องหั้นขึ้นเด้อ สิยื่นเฉลียงเด้อ สิปูอันพื้นกระเบื้องเด้อ สิเฮ็ดหลังคาใหม่เด้อ นี่ล่ะ ถ้าพ่อแม่บ่เป็นกลาง บ่แบ่งแต่ต้นๆ บ่แบ่งแต่เนิ่นๆ ปัญหามันก็ย่อมเกิด เพราะว่าสถาบันครอบครัวไทยเฮาน่ะ เป็นบ้านหลังใหญ่ มีลูกหลายคนก็อยู่จุ้มนำกัน บางครอบครัวมีสี่ห้าคนก็ โอ้ย อยู่กันทั้งลูกทั้งหลานทั้งเหลนทั้งโหลน ผู้หาก็หา แทบล้มแทบตาย ผู้อยู่ซื่อๆ ก็อยู่ซื่อๆ ถ้าพ่อแม่บ่เป็นกลาง ปัญหาในบ้านก็เกิด ลูกก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน บ่มีผู้ใดอยากออกจากเฮือน ผู้อยู่ก็อยู่ทับมูลอยู่ บ่กล้าไปไส ย้านเขาเอาเฮือน ย้านเขาเอาที่ รอให้คนมาต่อเติม รอให้ผู้หาได้มาต่อเติม ปีนี้ก็ โอ้ย อันนี้ให้แม่แหน่เด้อ อัน ยื่นชายคาแหน่ ปูกระเบื้องแหน่ นู่นนั่นนี่แหน่มาแล้วเด้ จั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าบ่บอกลูกก่อนว่า เฮือนหลังนี้จัดเป็นสัดเป็นส่วน เฮือนหลังนี้ผู้นี้เอาไปมารีโนเวทเอาเด้อ ไอ้ที่หม่องหั้นเป็นของผู้นั้น ล็อกผู้นี้ ผู้นั้น ผู้นี้ จัดสรรปันส่วนให้ แบบนี้บ่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเลย อย่าลืมว่าเฮาอะบ่แน่นอนชีวิตคน เกิดมื้อใดมื้อหนึ่งพ่อแม่ล้มหายตายจาก ปัญหามาแน่นอน ผู้มักได้ก็มักได้ ผู้เข้าใจก็แบ่งกันถูกต้อง บ่มีปัญหาในครอบครัว อย่าลืมว่า เป็นหยังลูกจั่งขนมาสร้าง ขนมาแปลงให้ ปัจจัยหลักคือครอบครัว ฮักพ่อฮักแม่ อยากให้พ่อแม่อยู่ดีสำบาย อยากให้พ่อแม่ได้มีคือเขาเจ้า ได้มีเฮือนมีซาน บ่น้อยหน้าต่ำตาผู้อื่น ก่อนสิสร้างสิแปลง พ่อแม่ก็คำนึงคิดนิดหนึ่ง ว่าให้เขามารีโนเวท มาต่อเติม มาปลูก มาสร้าง สิให้ไผ อันนี้แมวเหมียวบ่ได้ต้องการว่าให้คนเราไม่รักครอบครัว ไม่ฮักญาติพี่น้อง บ่ฮักพ่อฮักแม่ บ่แม่นนะคะ แมวเหมียวแค่หวังว่าจุดเล็กๆ ของแมวเหมียวเนี่ย สิเฮ็ดให้พ่อแม่หรือญาติพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งหรือทุกคนค่ะ เมื่อได้มาเห็นคลิปที่แมวเหมียวตอบคอมเมนต์ หรือสิ่งที่พี่ๆ เพิ่นได้มาคอมเมนต์ไว้ จากความรู้สึกของลูกๆ ของคนในครอบครัวได้มาเขียนไว้ ให้สะท้อนว่า เออ เขาเขียนมาจั่งซี้ กูมาย้อนเบิ่งกับของก่อนนะ กูเฮ็ดถืกกับลูกบ่ กูเฮ็ดดีกับลูกบ่ เนาะ ได้เป็นมุมเล็กๆ ที่สะท้อนว่า เออ พ่อแม่ควรมาเห็น ญาติพี่น้องควรมาเห็น ว่า เออ กูเฮ็ดไป ป๊าด เขาแต่เหลือโตนจั่งซี้ติ เขาน่าสงสารจั่งซี้ติ บางคนมองผ่านนะ พูดตรงเกินไป ถูกประเด็นเกินไป กูบ่มักมึงแล้ว กูปัดผ่าน เพราะว่ากูเฮ็ดแบบนี้อยู่ นั่นละ มันมีสองเหรียญ เหรียญมันย่อมมีสองด้านเสมอ ขาวกับดำ ถ้ามีหลายสีขึ้นมาก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจเป็นไปได้ นี่ล่ะชีวิตคนค่ะ ถ้าพ่อแม่บ่แบ่งปันสันส่วนให้ดี ปัญหามันก็ย่อมเกิด คนเฮาเนาะ เมื่อสร้างเมื่อแปลงก็อยากได้เป็นของเจ้าของ นี่ล่ะ ถ้าเจอแบบนี้ก็ โอ้ยเนาะ สู้ๆ ไปค่ะ ถ้าที่ไหนเฮาอยู่แล้วมีความสุขก็อยู่ ถ้าเฮาฝืนแล้วมันอยู่บ่มีความสุขอะ ไปหาใหม่สร้างใหม่อยู่ไกลๆ เนาะ จั่งใดพ่อแม่ก็คือพ่อแม่ ก็อภัยกันไป ถ้าเฮาพอหาได้กินได้ก็อภัยกันไปเนาะ จั่งใดก็พ่อแม่เนาะ เว้ายาก ปากยาก บอกยาก หวังว่าสิ่งที่เฮาเว้าไป คอมเมนต์มา มันสิมีผลกับผู้ที่กำลังกระทำกับลูก แบ่งปันสรรปันส่วนกันให้ดี ลูกก็บ่ทะเลาะกันเด้อ ฝากไว้ให้คิดจักหน่อย ไปละพี่น้อง แป๊บๆ บ๊ายบายค่ะ